สวัสดีค่ะ วันนี้เดียก็จะมาทำคลิปแนะนำเว็บเล่นบาคาร่าที่มีความสะดวกสบายในการเข้าเล่น แม้กระทั่งการฝากถอนก็เป็นระบบฝากถอนอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มีความปลอดภัยและมั่นคงที่สุดนะคะ จะไม่มีการฝากถอนผ่านพนักงาน ไลน์ แอดแล้วนะคะ เพราะแบบนั้นจะล่าช้ามาก และเว็บนี้ก็ยังฝากถอนขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง หากเพื่อนๆคนไหนต้องการสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท gamehall นะคะ หรือสมัครผ่านทางหน้าเว็บก็ได้นะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการกรอกสมัครผ่านทางหน้าเว็บนะคะ กรอกเสร็จกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลย จากนั้นก็นำเบอร์มือถือที่ใช้สมัครและรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นมากรอกเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เดียก็สมัครไว้แล้วนะคะ เดียก็จะใส่เบอร์มือถือแล้วก็รหัสผ่านของเดียลงไปนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลย เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่สมัครสมาชิกใหม่แล้วยังไม่มีเงินหรือเครดิตเล่นในเกมนะคะ เราต้องมาเติมเงินเข้าเล่นก่อนนะคะ โดยมาที่เมนูฝากถอน หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับหมายเลขธนาคารที่ขึ้นอยู่ทางหน้าเว็บนะคะ ให้เราคัดลอกหมายเลขบัญชีธนาคารและทำการโอนเงินได้เลยค่ะ ต้องขอย้ำเลยนะคะว่าต้องโอนเงินจากบัญชีที่ใช้สมัครเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเอาบัญชีอื่นโอนเงินจะไม่เข้านะคะ เมื่อเราโอนเงินเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการรอสักครู่นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเริ่มเกมได้เลย จากนั้นก็กดปุ่มยอมรับนะคะ เมื่อเรากดปุ่มยอมรับเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้าเว็บ ยูฟ่าเบ็ด นะคะ วันนี้เดียก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น Casino เอส เอ Gaming นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย วันนี้เดียก็จะใช้ทุนเล่นที่ สองร้อย บาทนะคะ จากนั้นก็โยกเงินเข้านะคะ แล้วก็กดปุ่มเริ่มต้นได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ อ่ะ เราก็จะมาเลือกห้องที่จะเข้าเล่นในวันนี้นะคะ เราก็จะเลือก เอ่อ ดูที่เขาไพ่นะคะว่าห้องไหนที่จะทำให้เราได้กำไรในวันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดียจะเลือกที่ห้องที่หกแล้วกันนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ อ่า ประเดิมไม้แรกนะคะ เดี๋ยวเดียจะดูที่เขาไพ่นะคะ เดียจะลองลงที่เอ่อที่ banker แล้วกันนะคะ ประเดิมไม้แรกที่ banker หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้นี้ก็ยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ อ้าว player เจ็ดแต้มนะคะ โอ้โห เราหกแต้มนะคะ โอ้ เราแพ้นะคะ ไม้แรกไม่เป็นไรนะคะ อ่า ถือว่าเรา เอ่อ เราก็มาลุ้นไม้ต่อไปดีกว่าเลยนะคะ อ่า อ่า ไม้นี้นะคะ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดียจะลงที่ player นะคะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวจะลงที่ player หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ โอ้ เรามาดีนะคะ ห้าแต้มนะคะ โอ้โห ฝั่งนู้น แต้มหนึ่งนะคะ แต้มเดียวนะคะ โอ้ เราชนะแล้วนะคะ เจ็ดแต้มนะคะ บวกมาอีกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เห็นไหม โอเค ก็ถือว่ามาดีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปเลยนะคะ ไม้นี้เดียมั่นใจนะคะว่ามันต้องเป็น banker แน่นอน เพราะว่า player มันมาสามแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องเป็น banker แน่นอน อ่า เดี๋ยวไม้นี้เดียจะลงที่ banker นะคะ สองร้อยบาทนะคะ อ่า ยังไงก็มา banker แน่นอน อ่า เพราะดูจากเขาไพ่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ อ่ะ player นะคะ player กี่แต้ม อ่ะ player สี่แต้มนะคะ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู banker ของเราเลยนะคะ อ่า มาดีเจ็ดแต้มนะคะ โอ้โห เราชนะนะคะ ฝั่งนู้นนะคะได้สองแต้มนะคะ โอ้ บวกมาแล้วนะคะ สองร้อยบาทนะคะ โอ้โห เห็นไหม เดียบอกแล้วนะคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ บาคาร่านะคะ แค่เราวิเคราะห์เขาไพ่เป็นนะคะ อ่า เห็นไหม เดียบวกมาแล้วนะคะ สองร้อยบาท อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไม้สุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะคะ อ่า ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดี๋ยวว่า banker ต้องมาอีก อ่า แน่นอนนะคะ อ่ะ เดียลงที่ สามร้อยบาทเลย อ่า เพราะดูจากเขาไพ่นะคะ เดียวว่ามันต้องมาอีกหมายหนึ่งแน่นอนเลย อ่ะ เดี๋ยวจะลงที่ สามร้อยบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ามันจะจริงอย่างที่เดียพูดหรือเปล่านะคะ ไม้สุดท้ายของวันนี้นะคะ อ่ะ โอ้โห ฝั่งนู้นบอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลุ้น banker ของเรานะคะ โอ้ เราก็บอดเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูไม้ของเรานะคะ โอ้โห เก้าหลังนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ไม้สุดท้ายของเราในวันนี้ บวกมาแล้วนะคะ สามร้อยบาทนะคะ อ่า ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มี user เข้าเล่นนะคะ ก็ add ไลน์ไปที่ แอท gamehall นะคะ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานพาเพื่อนๆสมัครนะคะ หรือไม่ก็ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้ามาสมัครผ่านทางหน้าเว็บได้เลยนะคะ ยังไงก็ สำหรับวันนี้เดียก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เดียด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ